สวัสดีครับวันนี้น้องต้อม จะมาเล่นดินน้ำมันครับ
โอเคโชว์เลยครับเล่นยังไงครับ
อย่างนี้ครับ
มีตัวอะไรบ้างครับ
ทีวีฮูแมน
ไหนโชว์หยิบโชว์มาดูดิ
ทีวีแมน
ทีวีแมนเป็นไงโอ้ทำดินน้ำมันให้ทีวีแมนท้องเหรอครับ
ใช่
โอเคตัวต่อไปทำไงครับ
เจ้าไซเลแมนไม่ท้องครับ
ไม่ท้องยังไม่ท้องใช่ไหมครับโอเคครับ
ไม่ครับเป็นพ่อครับ
ครับก็เป็นพ่อใช่ไหมครับ
อันนี้ลูกครับ
อันนี้ลูกตัวอะไรครับเนี่ย
หัวข้องบิ๊กบอยครับ
โอเคครับ ตัวต่อไปตัวอะไรครับ
ตัวตำรวจครับ
ตัวตำรวจไหนโชว์หน่อยดิโอ้ใส่เสื้อสีชมพูเลยสปิเกอร์แมน
ตัว ใช่
ตัวอะไรครับ
สเกมไม่ช่างครับ
โอเคครับ
สเกมไม่มีตำรวจครับ
เอาครับไหนเอาดินน้ำมันทำอะไรทำให้เป็นหมวกตำรวจเหรอ
ใช่ครับอันนี้หมวกตำรวจครับ
<laughs> ไหนลองใส่หมวกให้ตำรวจดิทำจากดินน้ำมันใช่ไหมน่ะ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะหมดยังครับ
ยังไม่หมดครับ
แล้ว แล้วตัวอะไรครับเนี่ย
อันนี้หัวกล้องครับ
เออกล้องไหน อ๋อกล้องอ๋อโอเคเอาดินน้ำมันทำอะไรไหมตัวนี้
นี่ครับ ไม่เอาครับ
เอาไม่เอาใช่ไหมครับอ๋อ
แล้วเราค่อยถ่ายทีหลังครับเดี๋ยวผมทำนะ
เอา โอเคครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่ทำครับ
อันนี้จะทำอะไรครับจะเอาอะไรใส่ให้เขา
เ
เอาดินน้ำมันทำเป็นอะไรดี
เอา
เอาเป็นทองไหม
ไม่เขาเป็นผู้ชายครับอันนี้ก็เป็นผู้ชายอันนี้ก็เป็นผู้ชายครับอันนี้ก็เป็นผู้ชายครับอันนี้ก็เป็นผู้ชาย
นะ เหรอครับเอา
อันนี้ก็เป็นผู้ชายครับอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็น
เหรอครับ เหรออย่างนี้ทำอะไรเอาใส่หมวกให้เขาทำเป็นหมวกใช่ไหม
นี่ ใช่
โอเคแล้วทำเป็นปืนนะให้เขาถือปืนได้ไหม
ได้
โอเค
เอาตัวนี้ถือปืน
อ่ะโอเค
เอาตัวนี้ก็ถือปืนตัวนี้ก็ถือปืนครับ
อ่ะ โอเค
ตัวนี้ก็ถือปืนครับ
โอเคแล้ว
ตัวนี้ก็ถือปืนอีเคครับ
โอเคแล้วทำอะไรครับ อืม อ่ะโอเคไหนโชว์ดิ
นี่ครับ
อ๋อ เป็นไง สปิเกอร์แมนถือปืนใช่ไหมครับเนี่ยไหนโชว์ดิ โอ้เท่จังเลย
นี่ครับ
อ่า โชว์อีกรอบดิโอ้อัปเกรดเลยอะเนี่ยไหนโชว์ดิ
แต่เปลี่ยนใจ
โอเค
อยากเป็นแจ็คแพ็คครับ
โอเคครับ
แจ็คแพ็ค
ใช่
แพ็คบิน
โอเคครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่นะอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย